สวัสดีครับ จากที่รอคอยกันมานานนะครับ นี่ได้แล้วเมล็ดมนต์สวรรค์นะครับ นี่ต้นนี้ได้เยอะมากเลยนะครับ อันนี้คือต้นแม่นะครับ ต้นที่ติดฝักนะ ก็คือฝักที่อยู่ในมืออะ นี่แหละจากต้นนี้เลย อันนี้เป็นไม้จอมนะครับ แต่ว่ามีหลอดใหม่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ แต่ว่าจอมนานแล้วแหละ ผ่าไปได้สักประมาณสามเดือนสี่เดือนได้แล้ว แล้วก็เขาก็ให้ดอก ให้ดอกปั๊บผสมปั๊บ เอาลูกต้นดำๆเข้าเนาะ ออกมาไม่รู้จะเป็นลูกสีอะไรนะครับ ได้เมล็ดบอนสีมา นี่นะครับ ต้นแม่โทรมนิดนึง เพราะว่าเวลาเขาเป็นฝักเนี่ย เราต้องเอาไว้นอกโรงเรือนนะครับ ก็เลยโทรมนิดนึง นี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มนต์สวรรค์จริงๆ สีเป็นอย่างนี้ นี่สีตอนเด็กๆนะครับ อันนี้คือผ่ามาจากต้นเขาเลย อันนี้คือผ่าจากต้นเมื่อกี้ที่ติดฝักเลย เห็นไหมครับว่าสีออกมาดีหมดเลย อยู่ที่การเลี้ยงด้วยครับ อยู่ที่แดด อยู่ที่ดินนู่นนี่นั่น ถ้าแดดถึงดินถึง เอ่อ สารอาหารถึงก็จะสวยแบบนี้ครับ เราก็ทำการนะครับ เอาฝักที่มันติดอยู่ที่แกนดอกนะครับ ออกมาให้หมดนะครับ นี่ อันใหญ่ๆนี้คือแกน ส่วนพวกนี้ก็คือฝัก เดี๋ยวเขาจะมีเมล็ดอยู่ด้านในอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาเมล็ดออกจาก เอ่อ ตัวฝักมัน นี่นะครับ อันเล็กๆเนี่ยคือฝักหมดเลย เดี๋ยวเราจะใช้ไม้จิ้มฟันในการเขี่ยออกแล้วกัน จริงๆบางคนเขาก็เอาไปล้างนะครับ แต่ว่าเราอยากเห็นนะว่าเมล็ดมันสมบูรณ์แค่ไหน แล้วก็อยากลุ้นด้วยว่าฝักหนึ่งได้กี่เมล็ดอย่างเงี้ย จะได้แบบโอเค จะได้ลุ้นว่า เฮ้ยมันสมบูรณ์นะ เอ่อ เมล็ดไม่ฝ่อนะ จะได้เอาไป เอาไปขายได้ เอาไปเพาะได้ แต่ว่าชุดนี้น่าจะขายหมดแล้วนะครับ ณ ตอนที่โพสต์คลิปนี้ไปนะ เพราะว่าในเพจจะลงเร็วกว่านะครับ นี่เห็นเมล็ดไหมครับ อารมณ์เหมือนไข่อ่อนแมงดาเลยครับ นี่เหมือนไข่อ่อนแมงดาเลย ได้ประมาณ สิบเอ็ด เมล็ดนะครับ หลังจากที่ได้เมล็ดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วหลังจากนั้นพักสักประมาณหนึ่งอาทิตย์ แต่บางคนเขาก็พักหนึ่งเดือนนะครับ ก่อนที่จะเอาไปเพาะ ก็คือเหมือนประมาณแบบให้เขาเซตตัวหรือว่าให้พวกสารเคลือบต่างๆเนาะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน แต่ปกติเวลาเพาะกระบองเพชรหรือแคคตัสเนี้ย เวลาเก็บฝักมาเราก็จะพักสักประมาณเกินสักประมาณสิบห้าวัน สองอาทิตย์เนาะ สิบห้าวันได้มาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างได้เยอะเลยนะครับ หลายไม่รู้ถึงพันหรือเปล่า แต่ก็หลายร้อยอยู่นะครับ ร้อยหนึ่งมัน มันดูเป็นภาพด้วยตาเปล่าอาจจะไม่เยอะมาก แต่อันนี้ อันนี้เยอะ เยอะ เยอะจริงๆ ไม่รู้ว่าขอให้ถึงพันเถอะ <laughs> นี่นะครับ ใส่ตะแกรงนะครับ แล้วก็ใช้น้ำประปานะครับ ล้าง น้ำอย่างอื่นก็ได้นะครับ ที่เป็นน้ำสะอาดนะครับ เปิดเบาๆ ก็ล้างพวกเมือกต่างๆ สารเคลือบต่างๆ ใช้นิ้วนะครับ นี่ถูเบาๆนะครับ แบบนี้ ไม่แน่ใจว่าสารเคลือบพวกนี้เวลาเราเพาะไปอ่ะมันจะขึ้นเชื้อราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็ต้องเหมือนล้างให้สะอาดนิดนึง เนาะมันเป็นอาการเหมือนมันเป็นคล้ายๆวุ้นเคลือบอยู่อะครับ เนาะลองไปทำดูแต่ว่าล้างแล้วเคยลองเพาะแล้ว มันก็ไม่ขึ้นเชื้อราไม่อะไรอยู่ที่ดินที่เราทำความสะอาดฆ่าเชื้อตากแดดด้วยอะไรเงี้ยเออลองทำดูนะครับ นี่ไม่ยากเลยแป๊บเดียวเสร็จ นี่นะครับเมล็ดที่เราพักไว้แล้วก็เก็บใส่ซองไว้ถึงเวลาที่จะได้เอามาเพาะแล้วนะครับ ใช้อุปกรณ์ก็ใช้แค่นี้เองครับ แล้วก็ดิน ดินก็จะใช้เป็นแค่ดินใบก้ามปูหมักแค่นั้นครับ คนอื่นไม่รู้ใช้สูตรอะไรนะ แต่ว่า ถนัดเป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นดินใบก้ามปูนะครับ อันนี้ตากแดดเรียบร้อยแล้ว มันก็จะ ฆ่าเชื้อแห้งเรียบร้อย ไม่ขึ้นเชื้อรานะครับ ลองเอามาตากดู ตากแดดสักวันหนึ่งให้เขาแห้งอ่ะ เนี่ย ใช้แค่นี้เลย ไม่ใช้อย่างอื่นเลยจริงๆ ประมาณอาทิตย์หนึ่งถึงสิบวัน สิบห้าวันไม่เกินนั้น มันก็จะแตกเป็นต้นใหม่ เป็น ไม้เมล็ดเนาะ ไม้เมล็ดบอนสี อ่ะ แค่นี้พอ นี่ ใส่ไปประมาณนี้ครับ แล้วก็เอาน้ำฉีด น้ำฉีดให้แห้ง เอ้ย <laughs> น้ำฉีดให้แห้ง น้ำฉีดให้เขาเปียกนิดนึงครับ ไม่นิดหรอกก็ให้ชุ่มให้หมดแหละ โอเค เดี๋ยวฉีดน้ำกันนะครับ เอาแค่พอให้ชุ่ม ดูจากข้างใต้ก็ได้นะครับ น้ำมันจะซึมลงไป เขี่ยให้หมด โอเค ประมาณนี้ก็พอ นี่ ไม่ยากนะครับ แล้วก็โรย แล้วก็ปิด ปิดฝาแค่นั้นแหละ ก็ไว้ในระบบ ไว้ในโรงเรือนปกติได้เลยครับ เรียบร้อย ต่อไปเราก็โรยเมล็ดนะครับ เวลาโรยนะครับ ก็พยายามโรยห่างๆนิดนึง เวลาแยกจะได้แบบแยกง่าย เอ๊ะ ทำไมมันไปกองอยู่ตรงนั้นหมด <laughs> เพราะไอ้เมล็ดไม่เยอะนะครับ นิดเดียวเอง หมดแล้วเนาะ ตรงนี้มันติดกันเราเขี่ยออกมาหน่อยก็ได้ เรียบร้อย แค่นี้แหละ นี่เสร็จแล้วเมล็ดบอนสี เราก็จะปิดฝา แล้วก็ไปไว้ในโรงเรือนนะครับ ปิดฝานี่เขาจะเป็นฝาโดมนะครับ แบบนี้ เป็นกระปุกขนมหวานทั่วไปนี่แหละครับ ปิดใช้ได้เลย อืม เรียบร้อย เอาไปไว้โรงเรือนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สักประมาณสิบถึงสิบห้าวัน เจ็ดถึงสิบห้าวันเนาะ มันจะงอกมาแล้วเป็นแบบไหนนะครับ หลังจากที่เพาะมานะครับ ก็วันนี้ วันที่สิบ ประมาณแปด ไม่ใช่แปดสิบ ประมาณสิบวัน สิบวัน ใช่เก้าวันสิบวัน
ไม่มีใครเอา
เมล็ด
ไม่มีใครเอา
บางส่วนเริ่มงอกแล้วนะครับ แต่ว่าเราแยก กระจายความเสี่ยงไว้หลายพอร์ตเนาะ ก็คือหลายกระปุก อันนี้กระปุกนี้ยังงอกไม่หมดนะครับ แต่ว่าก็เริ่มงอกเห็นใบกลมๆแล้วนะทุกคน นี่ตื่นเต้นมาก คืองอกงอกเยอะแล้วก็ไม่ขึ้นเชื้อรานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอเวลาโตขึ้นไม่รู้มันจะมีความเสี่ยงเบียดกันหรือเปล่า ก็ต้องรีบแยกนิดนึง อันนี้คือประมาณไม่เกินสิบวัน ไม่เกินสิบวัน ตีคร่าวๆไม่เกินสิบวันเนาะ นี่งอกแล้ว ดีใจมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นต้นอ่อน แต่คิดว่าการเพาะเมล็ดน่าจะนานกว่า แต่มันก็ได้จำนวนที่เยอะกว่า แล้วก็ อาจจะได้ลูกไม้ที่สวยกว่า ด้านในก็ความชื้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดินเขาก็ยังมีความชื้นอยู่ ถามว่าต้องรดน้ำเพิ่มไหมในระหว่างที่เพาะก็ไม่ต้องรดนะครับ เพราะว่าเราเพาะระบบปิดเนาะ มันจะควบคุมอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นต่างๆนะครับ ประมาณนี้ ไม่ได้แฉะมาก แต่ก็ แต่ก็เปียกอะ่ะ เออ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ลองไปทำดูนะ นี่ได้ผล ใช้กระปุกแบบนี้ บางคนเขาก็ใช้อย่างอื่นนะครับ ใช้กระปุกที่ใสๆหรือว่าใหญ่กว่านี้ก็ได้ แต่นี้เราแยกเป็นกระปุกกระปุกไป นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูกระปุกอื่นกันนะครับ ว่ากระปุกอื่นเนี่ยงอก เอ่อ เยอะไหม หรือว่ามีตัวไหนบ้างที่มันยังไม่งอกหรืออะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอเล็งแป๊บหนึ่ง เอ่อ ลองดูกระปุกนี้นะครับ กระปุกนี้ก็งอก แต่ว่า ยังไม่เยอะเท่ากระปุกเมื่อกี้เนาะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ถือว่างอกแล้ว แต่ว่าเริ่ม เริ่มมีแบบว่ามีรากโผล่ออกมา เริ่มเมล็ดเริ่มแตกแล้ว เริ่มงอกแล้ว คิดว่าไม่น่าจะเกินสองอาทิตย์ก็น่าจะเป็นใบนะครับ โหยดีใจ งอกเยอะ ขอดูอันนี้หน่อย อันนี้ยังไม่งอกเลยทุกคน เนี่ย อันนี้จะช้านิดนึง เหมือนว่าความชื้นในดินก็มีผล แต่มันก็เริ่มเริ่มงอกแล้ว เริ่มมีรากแล้ว นี่เห็นไหม ความชื้นในดินของแต่ละกระปุกมันน่าจะไม่เท่ากันเนาะ หรือว่าอยู่ที่แสงด้วย แต่มันตั้งที่เดียวกันแสงมันน่าจะโอเคกว่าเหมือนกันเนาะ นี่นะครับ ไม้ต่างๆ พวกนี้จะมาไม้มีชื่อส่วนใหญ่จะเป็นไม้ผ่าหัวนะครับ ส่วนไม้เมล็ดก็ยังไม่มีชื่อ เราอาจจะมาตั้งชื่อทีหลังก็ได้เนาะ อยากมีลูกไม้สวยๆเป็นของตัวเองนะครับ อ่า เหมือนอย่างเช่น ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไม้เมล็ดเนาะ อันนี้ไม่รู้ว่าโตขึ้นสีเขาจะเป็นยังไง มันก็จะมีความหลากหลายออกไป นี่ไม้เมล็ด ไม่มีชื่อนะครับ ไม่มีชื่อ มัน มันอาจจะมีต้นเดียวในโลกก็ได้ นึกออกไหม สีมันอาจจะสีคล้ายๆกันแต่มันคือมีเอกลักษณ์ของมันเองนะครับ เหมือนเช่นต้นนี้ตอนแรกขายไปสองร้อยห้าสิบไม่มีใครเอา ตอนนี้นะครับ ด่างมาแล้วด้วยเห็นไหม เสน่ห์ของมันนะครับ ไม้เมล็ดนะ มันก็มีลุ้น ไม้ผ่าก็สามารถแผลงหรือว่ามันมีด่างได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเชื้อจากพ่อแม่มันเป็นยังไงเนาะ นี่สวยมากเลยมีด่างขึ้นมา อันนี้ตอนแรกว่าจะขาย อันนี้ไม่ขายละ ขอเก็บไว้ลุ้นก่อน เผื่อได้ชื่อใหม่ๆออกมา ที่เพาะเมล็ดออกมานะครับ มันก็จะเป็นไม้ที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์เนาะ เราก็อยากมีแบบไม้ที่เป็นชื่อของสวนเราเองเงี้ย เหมือนเช่นต้นนี้มันก็สวยเห็นไหม แต่มันคงมีเยอะแหละไม้ลักษณะนี้มันคงมีซ้ำๆกันบ้างนะครับ แต่มันก็มีเอกลักษณ์ <laughs> เอกลักษณ์ มันก็มีเอกลักษณ์เช่นกันเออ เสน่ห์ของไม้เมล็ดเนาะ บางคนเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องชื่อไงเหมือนเราเงี้ย เราจะเล่นที่หน้าไม้มากกว่าเล่นกับ เล่นกับไม้ที่มีชื่อ แต่ไม้ที่มีชื่อบางตัวคือมันก็มีความคลาสสิก เหมาะสำหรับเป็นพ่อแม่พันธุ์ที่ดี เราก็สามารถเอามาผสมได้ อย่างเช่นมนต์สวรรค์เนี่ยเราก็ชอบเนาะ เราก็อยากได้ ต้นนี้นะครับ นี่เห็นไหม อันนี้ก็คือเป็นลูกไม้ไม่มีชื่อเหมือนกันนะครับ มันก็จะมีลักษณะคล้ายๆตัวอื่น เช่น เอ่อ แม่กอง ธิดาแม่กอง พรพระธาตุนู่นนี่นั่น นี่มี มีดอกอีกแล้ว มันมีดอกอีกแล้ว ทุกคน เดี๋ยวเราจะหาเกสรมาผสมกัน เพื่อให้ได้ลูกไม้ใหม่ๆออกมา ก็คือเหมือนประมาณแบบ ออกแนวแบบนักบรีด หรือว่าแบบผสมพันธุ์ให้ได้ลูกไม้ใหม่ๆออกมา จะได้มีหน้าตาที่หลากหลายไง จะได้แบบแฟนซีมากขึ้น หรือว่ามีสีอื่นมากขึ้นในการเก็บสะสมนะครับ ชอบนะครับ ชอบลุ้นชอบทำก็ต้องใช้เวลานิดนึง ตัวนี้ก็ไม้เมล็ดนะครับ ไม่มีชื่อเหมือนกัน ซึ่งสีมันก็ออกมาก็ไม่ค่อยเห็นนะ จริงๆอาจจะมีเยอะก็ได้ แต่เราอาจจะแบบไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างของ ของประเทศนะ ตัวนี้ก็ใบกลม ตัวนี้ก็ลูกไม้ไม่มีชื่อ เห็นไหมครับว่าส่วนใหญ่จะเก็บแต่ลูกไม้ที่มันไม่มีชื่อ เพราะว่า ส่วนใหญ่จะเก็บจากลักษณะใบ แล้วก็เก็บจากลักษณะสีนะครับ อันนี้ก็ลูกไม้เหมือนกัน ไม่มีชื่อนะครับ เนี่ย ลักษณะก็จะคล้ายๆกัน อาจจะเป็นแบบไม้ฝักเดียวกัน แต่ว่า จุดเล็กจุดแดงจุดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็เป็นไม้เมล็ด ซึ่งยังไม่ได้ตั้งชื่อ ตัวนี้เป็นไม้ด่างด้วยนะครับ นี่เป็นด่าง ยังกัดสีไม่เสร็จ <laughs> โตขึ้นมันอาจจะเป็นสีชมพูก็ได้ แต่ว่าเก็บไว้ลุ้น ตัวนี้แน่นอนว่าโตขึ้นจะมีชื่อแน่นอนครับ แต่ตอนนี้ขอกักไว้ก่อนไม่รู้ เนี่ยให้ดูนะ มันเป็นด่างนะครับ เนี่ย ต้นนี้ด่างนะ ดูจากใบนะ เดี๋ยวให้ดูอีกใบหนึ่ง ฝั่งนี้นะครับ นี่เห็นไหม เป็นด่างด้วย คือตอนเล็กๆอ่ะ ด่างชัดมาก แต่พอโตขึ้นอ่ะ เหมือนมันค่อยๆซึมหายไป แต่คิดว่าเดี๋ยวมันก็น่าจะกลับมา เพราะเชื้อด่างมันก็แรงอยู่นะครับ ต้นนี้ ขอให้สวย ขอให้โตขึ้นมาแล้วสวย เห็นไหม ใบข้างล่างด่างขาวเลยครับ มี มีสองสีในใบเดียวกันอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็จะเป็นเม็ดขาวในด่าง อีกทีนึงเนาะ บางคนเรียกด่าง บางทีมันเป็นลายกัดสีอะ แต่ก็เรียกมันว่าด่างอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือไม่รู้ นี่อันนี้ก็สวย อันนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกัน ไม่มีชื่อนะครับ แบบนี้เขาเรียกป้ายๆนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ด่างนะ อันนี้ก็คือแบบป้ายๆเปรอะๆไม่ได้เรียกว่าด่างนะครับ ถ้าด่างมันก็คือแบบชัดเจนไปเลยว่าขาวเหลืองเขียวอ่อนอะไรเงี้ย อืม นี่สวยมากไม้เปรอะๆชอบชอบลูกไม้ทรงประมาณนี้ครับ ชอบมาก อืม นี่ก็เก็บไว้ทำแม่พันธุ์นู่นนี่นั่น พวกนี้จะเป็นไม้มีชื่อนะครับ คุ้มทรัพย์นู่นนี่นั่น ก็จะเก็บเป็นศิลาเพชร แล้วก็จะมีเป็นเอ่อสุดปรารถนา แล้วก็จะมีมหาเศรษฐี พวกนี้เป็นไม้มีชื่อหมดเลย ซึ่งมันมีเอกลักษณ์แล้วก็สวยเนาะ นี่ตั้งไว้เป็นแม่พันธุ์หมดเลยครับ ไม่ได้ ไม่ได้ไปทำอะไรกับมันเลย ยังไม่ได้ผ่าหัวด้วย
ได้ไว้ล็อกข้างหลัง
รอดูดอก มีคนถามด้วยนะว่าผ่าหัวแล้วจะมีดอกไหม ก็มีครับ มี แต่อาจจะนานหน่อย ช่วงนี้มันก็เริ่มเข้าทางภาคใต้เนาะ มันเข้าฤดูแล้งแล้วมันอาจจะเริ่มมีดอกจนช่วงฤดูแล้งนะครับ นี่ก็คือไม้แม่พันธุ์ที่เก็บไว้ทั้งหมด ส่วนใหญ่จะเป็นลูกไม้ครับ ไม่ค่อยมีชื่อหรอก เก็บหน้าไม้มากกว่า เราเป็นคนชอบเสพศิลปะนิดนึง อันนี้ที่ลูกค้าฝากไว้นะครับ ฝากไว้เยอะเลย แล้วก็มีไอเรส
กระปุกนั้นอย่าเอาใช้เลยมันเป็นดินญี่ปุ่น
มีลูกไม้ที่ลูกค้าเอฟไว้อะไรเงี้ยบางคนก็ฝากไว้จนไม้โต
เออใช้ทรายดีกว่า
แต่ก็คือให้ให้ฝากไว้ครับ เพราะเข้าใจเขาจริงๆ บางทีเขาก็แบบไม่มีที่เลี้ยงอย่างเงี้ย เขาก็รอรอเขาขยายเดี๋ยวให้ดูไอเรสนะครับ นี่ อันนี้ก็ไม้มีชื่อเนาะ เป็นตัวที่เราชอบมากครับ ไอเรสก็เลยทำไว้เยอะนิดนึง เพราะว่ากลัวมันหมดไปนะครับ ก็เลยต้องรีบเอ่อขยายไว้ ไอเรส ใครสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้ในเพจนะครับ พิมพ์ว่าบอนสีณบ้านสวนเห็นไหมสวย
ต้องรอบางทีมันนานบางชิ้น
สีเขาค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับ ไม้มีชื่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนต้นพ่อต้นแม่เนาะ ผ่ามายังไง ลูกก็ออกมาเหมือนพ่อแม่เนาะ แต่ถ้าเป็นไม้เมล็ดเนี่ย คือสีออกมายังไงก็ไม่เหมือน อาจจะคล้ายๆแต่ก็ไม่เหมือน
ทิ้งทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็งอกเอง
มันจะมีจุดบางจุดที่มันไม่เหมือน อันนี้ไอเรสเหมือนกันครับ อันต้นใหญ่โตเร็วมาก ถ้าเลี้ยงแดดดีๆเนี่ย ก็จะเป็นสีแดงๆ อันนี้มนต์สวรรค์นะครับ มันยังเล็กมันยังดูไม่ออก แต่ต้นนี้ก็คือขายไปแล้ว ไลฟ์สด ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามีคนเอา ก็ยังมีคนหลายคนที่เขายังไม่มีเนาะ เขาก็มาเอฟไป เป็นต้นเล็กๆ เบบีเบบีนะครับ หมดแล้ว มนต์สวรรค์ โอเคเนาะ กรุบกริบ พอหอมปากหอมคอ หวังว่าคงจะได้อะไรจากคลิปนี้ไปบ้างนะครับ นี่ก็ลูกไม้ที่ลูกค้าเอฟไว้ มีชื่อหมดเลย อันนั้นก็ดารานพรัตน์ อันนี้เพชรเจ็ดสี ด่างป้ายทุกใบนี่ดารานพรัตน์ อันนี้ดารานพรัตน์แต่ว่าแผลง แผลงมาจากดารานพรัตน์ ก็คือมันไม่มีป้ายนะ เขาก็จะเรียกว่า น่าจะทิพวารี เออ ชื่อทิพวารี แต่เห็นไหม เห็นจะงอยตรงปลายไหม มีแบบป้ายๆนิดนึง ก็ไม่ถือว่า ไม่ถือว่าป้ายเนาะ ตัวนี้นะครับ เป็นพรหมพิมานที่ผ่าไว้ เบบีพรหมพิมานนะครับ เดี๋ยวเราจะ เปิดให้ดูนะครับว่ามันเป็นไม้ผ่าแล้วก็
ฉันแกะให้หน่อยดิ
ไม่รู้ว่าจะออกมาเหมือนพ่อแม่ไหม แต่มันก็มีลักษณะคล้ายๆนะ ถ้าแผลงไปก็อาจจะเป็นพรหมพิมาน รัศมีเงิน
สั่น
รัศมีเงินก็คือจะเป็นขาวแล้วก็เป็นป้ายเขียวเข้ม แต่ถ้ามีสีแดงป้ายเข้ามาเพิ่มก็เป็นพรหมพิมานนะครับ นี่ ป้ายมาตั้งแต่เด็กเลยทุกคน ก็ยังขายไม่ได้นะครับ ยังต้องลุ้นอยู่ว่า ถ้าป้ายแดงมาปั๊บก็ขายในชื่อพรหมพิมานได้อย่างเงี้ย แต่ว่ามีคนจองเยอะมากเหมือนกันนะ ขนาดต้นเล็กๆนะ ยังส่งไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวน้องตาย <laughs> ขอโตอีกนิดนึงนะครับ ยังไม่ได้เปิดให้จองนะครับนะ แต่มีคนมีคนทักมาจีบๆบ้างแล้วแหละ เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ เก็บไว้ที่เดิมอีกสักประมาณ สักประมาณหนึ่งเดือนน่ะ น่าจะเริ่มเอาออกมาป้ายแล้ว เอ้ย เอาออกมาขายแล้ว อันนี้หนึ่งเดือนนะครับ ที่เพาะไว้ พรหมพิมานค่อนข้างงอกง่ายนะครับ มันเป็นไม้ที่ผ่าแล้วมันงอกง่ายมาก ไม่ยากเลยนะครับ เพาะชิ้นผ่าแล้วก็เพาะเมล็ด ยังไงก็ลองไปศึกษาดูเพิ่มเติมนะครับ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่ที่แบบว่า ไม่กล้าผ่าแรกๆนะ ก็ไม่กล้าผ่าเหมือนกัน ด้วยความที่แบบว่า เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว เราต้อง เราต้องขยายบ้างแล้ว เราจะซื้อเขาตลอดไม่ได้อย่างเงี้ย ก็ลองตัดสินใจผ่าดูต้นแรกที่ผ่าก็คือมนต์สวรรค์ ผ่าชิ้นเบ้อเริ่มเลยนะ ออกมาก็ ก็สวยเหมือน สวยกว่าแม่มันอีกอะ <laughs> สวยจนคนขายโกรธอะทุกคน โอเคเนาะ เดี๋ยวไว้จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่ามันโตขึ้นภายในกี่เดือนระยะเวลาใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ ฝากเพจด้วยนะครับ บอนสีณบ้านสวนจ้า